จากผืนป่าสูงใหญ่ลงสู่พื้นราบ สายน้ำใสไหลรินผ่านโขดหินกรวด และพุ่มไม้เขียวขจี ลำห้วยเล็กๆ ที่ดูสงบเงียบนี้มิได้เป็นเพียงเส้นทางของกระแสน้ำ แต่คือเส้นเลือดหล่อเลี้ยงชีวิต เป็นแหล่งรวมอาหารอันอุดมสมบูรณ์ที่ธรรมชาติมอบให้แก่ผู้คนมาอย่างยาวนาน หลายคนอาจมองข้ามคุณค่าที่ซ่อนเร้นในลำน้ำเล็กๆ แห่งนี้ แต่สำหรับผู้ที่รู้จักและเข้าใจ วิถีชีวิตที่ผูกพันกับการหาปลาในลำห้วย คือบทกวีแห่งความเรียบง่าย ความพอเพียง และการพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติ วันนี้เราจะพาคุณไปแอบดูเรื่องราวของวิถีหาปลาแบบดั้งเดิม เคล็ดลับการจับปลาที่สืบทอดกันมารุ่นต่อรุ่น และที่สำคัญคือการนำวัตถุดิบสดๆ จากธรรมชาติเหล่านี้ มาปรุงแต่งเป็นเมนูง่ายๆ แต่อร่อยล้ำ ที่สะท้อนถึงแก่นแท้ของอาหารจากแผ่นดินและสายน้ำ การเดินทางของเราเริ่มต้นขึ้นในเช้าตรู่ที่หมอกจางๆ ยังคงปกคลุมผิวน้ำ อากาศเย็นสดชื่นโอบล้อมกาย เสียงนกนานาชนิดขับขานต้อนรับวันใหม่ ดอกหญ้าริมตลิ่งพลิ้วไหวตามแรงลม สัญญาณของชีวิตที่ตื่นขึ้นพร้อมกับการแสวงหาอาหารที่ไม่ใช่เพียงเพื่อประทังชีวิต แต่เพื่อรักษาสายสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นกับบ้านเกิด และบรรพบุรุษที่สั่งสอนภูมิปัญญาเหล่านี้ไว้ให้ เรื่องราวของการหาปลาในลำห้วยนั้นหยั่งรากลึกในวัฒนธรรมไทยมายาวนานนับพันปี ก่อนที่ความเจริญทางเทคโนโลยีจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิต ผู้คนในชนบทพึ่งพาสายน้ำเป็นหลักในการดำรงชีพ การหาปลาไม่ใช่แค่การออกไปจับสัตว์น้ำ แต่คือการเรียนรู้ธรรมชาติ การอ่านสายน้ำ การเข้าใจพฤติกรรมของปลาแต่ละชนิด และการเลือกใช้เครื่องมือที่เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมและช่วงเวลาของปี ภูมิปัญญาเหล่านี้ถูกส่งผ่านจากรุ่นสู่รุ่น ผ่านการสังเกต การลงมือปฏิบัติจริง ไม่ใช่แค่ตำราหรือคำบอกเล่า การทำนาควบคู่ไปกับการหาปลา คือสองเสาหลักที่ค้ำจุนสังคมเกษตรกรรมไทยในอดีต ปลาจากลำห้วยเป็นแหล่งโปรตีนสำคัญที่หาได้ง่าย และไม่ต้องลงทุนมากนัก อีกทั้งยังเป็นส่วนประกอบสำคัญในอาหารพื้นบ้านหลากหลายชนิด การใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับธรรมชาติอย่างกลมกลืนนี้เอง ที่สร้างความสมดุลและยั่งยืน เป็นปรัชญาที่ไม่ต้องมีการประกาศเป็นทางการ แต่ถูกฝังลึกอยู่ในจิตวิญญาณของผู้คนในท้องถิ่น การเปลี่ยนแปลงของยุคสมัย การขยายตัวของเมือง และเทคโนโลยีที่ก้าวหน้าทำให้วิถีชีวิตแบบดั้งเดิมค่อยๆเลือนหายไปจากความทรงจำ ผู้คนบางส่วนเริ่มละทิ้งวิถีชีวิตแบบพึ่งพิงธรรมชาติ หันเข้าหางานในเมืองใหญ่ หรืออาชีพที่มั่นคงกว่า แต่ถึงกระนั้นในบางพื้นที่ที่ห่างไกลความเจริญ ลำห้วยยังคงเป็นแหล่งอาหาร และเป็นพื้นที่ที่ผู้คนยังคงสืบทอดภูมิปัญญาในการหาปลาแบบดั้งเดิมไว้ด้วยความภาคภูมิใจ นี่คือสิ่งที่ทำให้การแอบดูวิถีชีวิตเหล่านี้มีความหมายอย่างยิ่ง เพราะมันคือการบันทึกหน้าประวัติศาสตร์ที่มีชีวิต การทำความเข้าใจความเป็นมาเหล่านี้ ช่วยให้เราซาบซึ้งในคุณค่าของสิ่งที่กำลังจะเลือนหายไป และตระหนักถึงความสำคัญของการอนุรักษ์วิถีปฏิบัติอันงดงามนี้ ไว้ให้ลูกหลานได้เรียนรู้ต่อไป
เมื่อเราก้าวเข้าสู่รายละเอียดของการสำรวจวิถีหาปลาในลำห้วย เราจะพบกับความหลากหลายของเครื่องมือและเทคนิคที่แสดงให้เห็นถึงความฉลาดเฉลียวของมนุษย์ในการปรับตัวเข้ากับธรรมชาติ เครื่องมือที่ใช้มักจะทำจากวัตถุดิบธรรมชาติที่หาได้ง่ายในท้องถิ่น เช่นไม้ไผ่เถาวัลย์หรือใยพืชต่างๆ และถูกออกแบบมาให้เหมาะสมกับชนิดของปลาและสภาพของลำห้วย ตัวอย่างเช่นไสเป็นเครื่องมือจับปลาที่ทำจากไม้ไผ่สาน มีลักษณะเป็นกระบอก มีช่องทางเข้าที่ปลาสามารถว่ายเข้าไปได้ง่าย แต่ยากที่จะว่ายออกมา ไสมักจะถูกวางทิ้งไว้ในลำห้วยข้ามคืน หรือหลายชั่วโมง เพื่อดักจับปลาที่ว่ายผ่านไปมา ปลาที่ได้มักจะเป็นปลากด ปลาเนื้ออ่อน ปลาซิว หรือปลาขนาดเล็กอื่นๆ ที่อาศัยอยู่ตามก้นบ่อหรือซอกหิน การวางไซต้องอาศัยความชำนาญในการเลือกจุดที่เหมาะสม ซึ่งมักจะเป็นบริเวณที่มีกระแสน้ำไหลไม่แรงนัก แต่มีปลาชุกชุม อีกเครื่องมือที่น่าสนใจคือลอบ ซึ่งมีลักษณะคล้ายกับไสแต่มีขนาดใหญ่กว่า และมีโครงสร้างที่ซับซ้อนกว่า ลอบบางชนิดมีช่องทางเข้าหลายทาง และมีห้องขังปลาอยู่ภายใน มักใช้กับปลาขนาดกลางถึงใหญ่ การยกยอเป็นวิธีการหาปลาที่สนุกสนาน และมักจะทำกันเป็นกลุ่ม ยอเป็นตาข่ายขนาดใหญ่ที่ผูกติดกับโครงไม้ไผ่สี่ด้าน แล้วหย่อนลงไปในน้ำ เมื่อมีปลาว่ายเข้ามาในรัศมีของยอ ผู้หาปลาก็จะยกยอขึ้นอย่างรวดเร็วเพื่อดักจับปลา มักจะใช้จับปลาซิว ปลาขาว หรือปลาเล็กๆที่ว่ายรวมกันเป็นฝูง การทอดแหหรือการเหวี่ยงแห เป็นเทคนิคที่ต้องอาศัยความชำนาญและความแข็งแรงเป็นอย่างมาก ผู้ที่ทอดแหเก่งจะสามารถเหวี่ยงแหให้กางออกเป็นวงกลมบนผิวน้ำได้อย่างสมบูรณ์ เพื่อดักจับปลาที่อยู่ด้านล่าง แหสามารถใช้จับปลาได้หลายชนิด ทั้งปลาขนาดเล็กและขนาดใหญ่ที่อาศัยอยู่ในแหล่งน้ำเปิด ส่วนการใช้เบ็ดตกปลา
เป็นวิธีที่เรียบง่ายที่สุดและเป็นที่นิยม ไม่ว่าจะเป็นเบ็ดมือหรือคันเบ็ดที่ทำจากไม้ไผ่ เหยื่อที่ใช้ก็แตกต่างกันไปตามชนิดของปลาและประสบการณ์ของผู้ตก เช่น ไส้เดือน แมลง หรือขนมปัง วิธีการหาปลาเหล่านี้สะท้อนให้เห็นถึงความสัมพันธ์อันลึกซึ้งระหว่างผู้คนกับธรรมชาติ ไม่ใช่แค่การจับปลา แต่คือการอ่านธรรมชาติ การทำความเข้าใจวงจรชีวิตของสัตว์น้ำ และการใช้ทรัพยากรอย่างยั่งยืน ผู้หาปลาเหล่านี้รู้ดีว่าเมื่อใดควรพักแหล่งน้ำ เมื่อใดควรจับปลาแต่พอดี ไม่ให้เกินความจำเป็น เพื่อรักษาสมดุลของระบบนิเวศไว้ การสังเกตพฤติกรรมของปลา น้ำขึ้นน้ำลง ทิศทางลม และแม้กระทั่งเสียงของธรรมชาติ ล้วนเป็นส่วนหนึ่งของภูมิปัญญาที่สั่งสมมาอย่างยาวนาน ซึ่งทำให้การหาปลาเป็นมากกว่ากิจกรรม แต่เป็นวิถีชีวิตที่กลมกลืนไปกับสิ่งแวดล้อม และปลาที่ได้จากการหาปลาแบบดั้งเดิมเหล่านี้ มีความสดใหม่และรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ ซึ่งหาไม่ได้จากปลาที่เลี้ยงในฟาร์ม หรือปลาจากตลาดที่ผ่านการขนส่งมาเป็นระยะทางยาวไกล จากมุมมองที่หลากหลาย เราจะเห็นว่าวิถีหาปลาในลำห้วย ไม่ได้เป็นเพียงกิจกรรมทางเศรษฐกิจเพื่อการดำรงชีพเท่านั้น แต่ยังเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่สำคัญ เป็นเครื่องบ่งชี้ถึงสายสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นระหว่างชุมชนกับแหล่งน้ำที่หล่อเลี้ยงพวกเขา
ในแง่มุมทางวัฒนธรรม การหาปลาเป็นส่วนหนึ่งของเทศกาลประเพณีและพิธีกรรมหลายอย่าง เช่น การบวชป่า การบวชน้ำ ที่สะท้อนถึงความเคารพและการดูแลธรรมชาติ ปลาที่ได้จากการหาปลาจะถูกนำมาแบ่งปันกันในชุมชน เสริมสร้างความสามัคคีและน้ำใจซึ่งกันและกัน นอกจากนี้ การทำอาหารจากปลาที่หามาได้สดๆ ยังเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่รวมครอบครัวและชุมชนเข้าไว้ด้วยกัน ในแง่มุมทางเศรษฐกิจ แม้ว่าการหาปลาในลำห้วยจะไม่ใช่แหล่งรายได้หลักสำหรับคนส่วนใหญ่ในปัจจุบัน แต่ก็ยังคงเป็นแหล่งอาหารราคาถูกและสดใหม่ ช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายในครัวเรือน โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับครอบครัวที่มีฐานะไม่รวยนัก ปลาที่เหลือจากการบริโภคในครัวเรือน อาจถูกนำไปขายในตลาดท้องถิ่นเล็กๆ สร้างรายได้เสริมเพียงเล็กน้อย แต่ก็มีความสำคัญในชีวิตประจำวันของพวกเขา อย่างไรก็ตาม วิถีชีวิตเหล่านี้กำลังเผชิญกับความท้าทายอย่างใหญ่หลวง มลพิษจากภาคเกษตรกรรมและอุตสาหกรรมที่ไหลลงสู่ลำห้วยทำให้คุณภาพน้ำเสื่อมโทรมลงอย่างมาก ส่งผลกระทบต่อจำนวนและชนิดของปลา บางชนิดที่เคยชุกชุมก็หาได้ยากขึ้น หรือบางชนิดก็หายไปจากลำห้วยโดยสิ้นเชิง การสร้างสิ่งกีดขวางทางน้ำ เช่นเขื่อนหรือฝาย ที่ไม่ได้มีการวางแผนที่ดีพอ ก็ส่งผลต่อการอพยพของปลาทำให้วงจรชีวิตของพวกมันถูกทำลาย นอกจากนี้การใช้เครื่องมือที่ผิดกฎหมายและไม่ยั่งยืน เช่นการช็อตปลา การใช้ยาเบื่อ หรือการใช้ตาข่ายถี่เกินไป ก็ยิ่งซ้ำเติมปัญหาทรัพยากรปลาให้ร่อยหรอลงไปอีก การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่ทำให้เกิดภาวะภัยแล้งบ่อยขึ้น หรือน้ำท่วมรุนแรงขึ้น ก็ส่งผลกระทบโดยตรงต่อระบบนิเวศของลำห้วย และวิถีชีวิตของผู้คน มีความพยายามที่จะอนุรักษ์วิถีชีวิตเหล่านี้ไว้ ไม่ว่าจะเป็นการรณรงค์ให้ความรู้เรื่องการใช้เครื่องมือที่เหมาะสม การกำหนดเขตห้ามจับปลาในช่วงวางไข่ หรือการฟื้นฟูลำห้วยให้กลับมามีสภาพที่ดีอีกครั้ง ซึ่งสิ่งเหล่านี้ล้วนต้องการการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน ทั้งภาครัฐ ชุมชน และประชาชนทั่วไป เพื่อให้วิถีหาปลาในลำห้วยยังคงดำรงอยู่ต่อไปได้ ไม่ใช่แค่เพื่อการเป็นแหล่งอาหาร แต่เพื่อรักษาคุณค่าทางวัฒนธรรมและระบบนิเวศที่เปราะบางนี้ไว้ให้ยั่งยืน บทสรุปของการเดินทางของเราในวันนี้ทำให้เราได้เรียนรู้ถึงคุณค่าอันลึกซึ้งที่ซ่อนอยู่ในวิถีหาปลาในลำห้วย ซึ่งเป็นมากกว่าแค่การจับปลาเพื่อยังชีพ การเฝ้าดูผู้คนเหล่านั้นที่ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับธรรมชาติอย่างกลมกลืน สอนให้เราเข้าใจถึงความสำคัญของการพึ่งพาตนเอง ความพอเพียง และการใช้ทรัพยากรอย่างรู้คุณค่าและยั่งยืน พวกเขาไม่เพียงแค่หาอาหาร แต่ยังคงรักษาสมดุลของระบบนิเวศไว้อย่างเป็นธรรมชาติโดยไม่ตั้งใจ การหาปลาในลำห้วย เป็นการสะท้อนถึงภูมิปัญญาที่สั่งสมมายาวนาน เป็นการส่งต่อความรู้จากรุ่นสู่รุ่น ที่บอกเล่าเรื่องราวของความเข้าใจในธรรมชาติ การเคารพในชีวิตของสัตว์ และการตระหนักรู้ถึงขีดจำกัดของทรัพยากรที่เรามีอยู่ ปลาที่ได้มาด้วยความพยายามและความเข้าใจในธรรมชาติเหล่านี้ เมื่อนำมาปรุงเป็นอาหาร จึงไม่ใช่เพียงรสชาติที่สดใหม่และอร่อยล้ำ แต่ยังแฝงไว้ซึ่งเรื่องราว ความผูกพัน และคุณค่าทางจิตใจ เมนูง่ายๆ อย่างปลาเผาเกลือ แกงอ่อมปลา หรือปลาทอดสมุนไพร ไม่ได้ต้องการเครื่องปรุงที่ซับซ้อน แต่ต้องการเพียงความสดของวัตถุดิบ และฝีมือที่เรียบง่ายแต่จริงใจ เพื่อดึงรสชาติแท้ๆของธรรมชาติออกมาให้ได้มากที่สุด อาหารเหล่านี้ทำให้เราได้สัมผัสถึงความสุขของการกินที่เชื่อมโยงเราเข้ากับแหล่งกำเนิดโดยตรง
ทำให้เราซาบซึ้งในคุณค่าของชีวิตทุกชีวิตที่มอบให้แก่เรา การได้เห็นชีวิตที่ดำเนินไปอย่างเรียบง่าย ท่ามกลางกระแสธารแห่งกาลเวลาที่ไหลผ่าน สอนให้เราตระหนักว่าความสุขที่แท้จริงอาจไม่ได้อยู่ที่การมีมาก แต่คือการมีพอและจุดรักแบ่งปัน สิ่งสำคัญที่เราได้รับจากการแอบดูวิถีหาปลาในลำห้วยในวันนี้ คือการตระหนักถึงความจำเป็นในการอนุรักษ์วิถีชีวิตแบบดั้งเดิมเหล่านี้ไว้ ไม่ใช่เพียงแค่เพราะมันเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมที่กำลังจะเลือนหายไป แต่เพราะมันคือบทเรียนที่มีชีวิตชีวา เกี่ยวกับความยั่งยืน การอยู่ร่วมกับธรรมชาติ และการให้คุณค่ากับสิ่งที่ธรรมชาติมอบให้เรา การปกป้องลำห้วยให้ใสสะอาด คงความอุดมสมบูรณ์ของปลาและสัตว์น้ำ และสนับสนุนผู้คนที่ยังคงรักษาวิถีชีวิตแบบดั้งเดิมเหล่านี้ไว้ คือสิ่งที่เราทุกคนสามารถทำได้ เพื่อให้ลำห้วยยังคงเป็นแหล่งอาหารที่สดใหม่ เป็นห้องเรียนธรรมชาติที่มีชีวิต และเป็นแหล่งรวมภูมิปัญญาที่ไม่มีวันหมดสิ้นสำหรับคนรุ่นหลัง เมนูอาหารจากลำห้วยที่เต็มไปด้วยรสชาติและความหมาย จึงไม่ใช่เพียงอาหาร แต่คือเรื่องเล่าของชีวิตที่ยังคงดำเนินต่อไปอย่างงดงามและยั่งยืนตราบนานเท่านาน